พี่น้องเอ้ยเลิกงานแล้วจากสระแก้วไปขอนแก่นนะครับ เดินทางกลับจังหวัดขอนแก่น เพราะว่าเรามีซ้อม 25 ก็คือพรุ่งนี้เช้านะครับซ้อมกลุ่มปิดมนรักเด้งดึงรอเราอยู่มื้อพรุ่งนี้เข้าโรงละครนั่นแหละก็ต้องเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงกลับขอนแก่นนะครับผมมาดูหนุ่มๆใครนี่ มนรักอะไรดิพรุ่งนี้ซ้อมอะไรพรุ่งนี้
มนต์รักหมา
ป๊าดหน้าสดแหม
ฮะ
เป็นตามากเป็นตาสั่งมาก ยังไงดีคิดอะไรนี่ป๊าด
กินหางปลาทูครับบอส
เว้ยฟงความสูฟงสักกูความ
กินข้าวผัดกับหางปลาทูข้าวผัดกับหางปลาทูครับผม
อันนี้อะไรนี่ ป๊า ด
ไม่กินน้ำมันนะครับ
คนอะไรกินข้าวเฉยก็หล่องงมาก
ว้า ว่าอยู่นี่
คนอะไรนั่งกินข้าวเฉยก็หล่อนี่อันนั้นทำอะไรน่ะกับแมวนั่น ป๊าดกินอย่างนี้
ปลาทูไรอะ
อันกินอันเข่าครับผมอันนี้เพิ่น
ป๊า ด
อัน
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปะทูป่ะนี่
แต่ที่สำคัญพอ
เนี่ยครับ
น้องนางคาให้ป้าทูเดี๋ยวปะที่ปุ่น มานี่เร็วเร็วมานี่เร็วรวบมาดูนี่มาดูเพลงหนูเร็ว
จำความใจกล่องว่าอยู่เพิ่นอันเอาอันขอบคุณมาฝาก
ผู้จัดการก็ดีดีครับ
เกม
ผู้จัดการก็ดีดีฮอดของฮ้อนขาหมูได้
บุญพาย
เอาเรามองปลาทูแล้วร้องให้มันฟังหนึ่งสองสาม
น้องนั่งขายปลาทูแก้มตัวโลสาวเมืองแม่กลองขอหนึ่งตัว
นี่แก้มตู้หรู แก้มตู้หรู
เอาไปจริงเหรอ
อ้ายบ้า
โอ้ย หล่าเอ้ย
อุ้ยทำไมนะ
เสียงไงปะนี่ปีหนาวเมียสรุปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเขาไม่เงินกี่เป็นล้านสอนได้นอกปวดกันหน้ามา
ว่ากินข้าวแล้วครับ
เห็นกล้องวายุกินบอสก็มีความสุขแล้ว
โอ
เห็นกล้องมีเงินใช้มีความรักที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดีบอสก็มีความสุข
้
นี่
แต่ล่าสุดเป็นแดนเซอร์อย่าไปขอเบอร์เขา
ว่าแต่บอส
ขาดไม่ได้เลย
ผู้ใด
โอ้ยจะไปขอเบอร์แดนเซอร์พะนะ
ไปสิจังบ่
ผู้ใดครับ
มึงอะไร
บ่นะบ่ได้เข้าใกล้จังเม็ดครับ
คัดมาดีดิคัดมาดีดิ
บ่ได้เข้าใจจังเม็ด เฮ้ยพยายามสิจังคุยคุ้มอยู่
ผู้ใดว่าผู้ใดไปบอกกับเมย์แซมป่ะ มือนี่ตอนรถสองมานี่
สิ้นจังเมา
มาว่างไหน
ว่าสิขอเบอร์วันไหวมาสั่น
ขอเบอร์ผู้ใด
ทางเครื่องโคโยตี
โอ้
สาวข้างเครื่อง
บ่เป็นตาจังเม็ด อีหลี
สาธุบอกขอบอกถือหอยมึงรวยขักกันเก่าๆเด้อของกู
อีหลีอีหลี
ให้เธอรวยทำนายกนายอย่างปุ่นละ
นี่
อีหลี
รังนกเบลเครื่องดื่มรังนกเบล
ใช่ครับ
ป๊าด
สิ้นจังบ่ซื้อ
อันนี้กินอะไรเนี่ยมัมอะไรนี่
มาวันนี้เพราะว่ามันมีข้าวเหนียวครับ กินไรบ่ได้ควบคุมน้ำหนักอยู่ครับ
เครื่องดื่มรังนกเบล
ใช่ครับ
อันนี้สองนมเขาคุยกันอยู่พี่น้องเขากินเขาคุยกันเลิกงานแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเลิกงานแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเครื่องดื่มรังนกเบลด้วยนะครับเบล นี่เลยเครื่องดื่มรังนกแท้นะครับพี่น้อง
เอาเนี่ยพยาบาลพี่แน่ตัว
บอยพี่น้องกับไส้ตานะ
เอาบอก
ไม่นมแคบหมูเด้ นี่ตีสาวสวยมาขึ้นเต้นอยู่อันโรงแรมนั่นนะ ว่ามันเจมิง
นี่แหละเจมีงานสามบรมครับ
ฝากงานมือเนี่ยนี่มือเขาสอบเราข้อกลุ่มปิดนี่
มือพี่น้องซ้อมกูปิด
สอบจะม่อมือ
นัดผู้ใดมีเพลง4 โมงครับ
มีทุกคนค่ะ
มีทุกคนสรุปก็มีทุกคน
ไปหอด
ไปหอด8 โมงอาบน้ำไปต่อเลย
ไปหอด4 โมงพอดี
ดีมากนี่หาชั่วโมงกับนอนที่หลังเอ็นไปที่หลัง
ก็ว่าจะ3 ชั่วโมงนึงครับหอด
พูดเอมา
เอาเสียไม่บนมาครับ
โอ้ยจิมา3 ชั่วโมง300 โล
5 ชั่วโมงคุณนี่จัง
5 ชั่วโมงจ้านอนจนขี้ข้านนอนจ้า น้องนั่นค่ะฮิปปาเข่ง
มีคนเสียงน้ำโค้ค่ะ
ซื้อนมอะไรให้ช็อปเปอร์ยังไงนี่ยังไงเนี่ยตัวนี้นี่ยังไงนี่ พรุ่งนี้ซ้อมกี่โมง
10 โมงค่ะ
พรุ่งนี้ซ้อมกี่โมง
10 โมงค่ะ
ซ้อมกี่โมง
10 โมงค่ะ
แล้วถึงกี่โมง
ถึง8 โมง 8 โมงค่ะ
เพราะว่าอะไรเรานอนรถอยู่แล้วใช่ไหมลูก พรุ่งนี้วันอะไร ธรรมดาบอกจะเอาเขียวการไปเขียวว่าแข่งให้เบี้ยวอยู่เขียวให้เหยินอยู่นั่นน่ะ EP นี้เราซ้อมบทบาทอะไรลูกเราอยู่ EP อะไรซื้อบัตรฝาก EP ซื้อบัตรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
ฝากซื้อบัตรด้วยนะครับ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 37 แล้วนะคะ
ฝากกราฟิกว่าไง
อันนี้ของสัน
อย่าลืมซื้อบัตรนะครับผมกลุ่มปิด EP ที่37
โอ้ยไปนั่งมาลำไปนั่งมาลำจอยเนาะ
วันละหนึ่งกินโปรตีนนะครับบอส
นี่ กินโปรตีน
นางเอกไหมนี่
ไม่รู้ค่ะ รอดูค่ะ เข้ากลุ่มไปดูก็จะรู้ว่าใครเป็นนาง
กินเลยนี่ ซื้อมาจากไหน
เอาตรงนั้นไง
อ๋อ เต้ามวยยี หน้าสดยังไงมันหน้าสดยังไงแบบหน้าตาดีมากโอ้สวรรค์เพียบพร้อมไปหมด อย่างกับพับผ้าไว้อย่างกับตั้งไว้บนฐานพับอันฐานอัน ฐาน
แรงเกินชมแรงเกิน
มันเคย
ฝากซื้อบัตรด้วยนะคะ
ลูกผู้ใดนี่ลูกผู้ใดลูกผู้ใดมาหาอยู่น้ำมูลูกผู้ใดนี่ลูกผู้ใดนี่สัว
ลูก ไม่รู้ค่ะ ป้าเจ้าก็ถือหลายถุงแท้
เอาบอกพี่เราแล้วบัตรราคาไหนเราแสดงเราละครพรุ่งนี้หรือวันไหน
บัตรราคา 129 บาทนะคะ แสดงวันที่ 26 วันที่
เอาพรุ่งนี้เหรอทำอะไร
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่นะคะ
พรุ่งนี้ซ้อม
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่นะคะ แต่ก็เสียงไวเหมือนเดิม
เอาพี่ยาก็มาตัวนี้
เอา ยาวา
พี่ยาก็มา นั่งอยู่ข้างน้องเบน
พี่ยาคน เอาเพื่อนไผ่ประชดพอเพิ่มเพื่อนไผ่ประชด
ทีมงานรถตู้เราพุ่นนะพี่น้องว่าที่ล่ะ มันธรรมดาเมื่อหึงนี่รถตู้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนี่พุ่นนะจอดเรียงกัน3 คัน4 คัน5 คัน อนาคต10 คัน
มันก็ซื้อรถบัสโหลด
ก็คือรถบัสเลยพ่อ
รถบัสน่ะเวลามันเป็นอะไรมันเป็นครั้งเดียวรถอันนี้มัน กระจายความเสี่ยง
เอารถบัส
เวลามันซ่อมมันซ่อมครั้งเดียวเวลามันพังก็พังคันเดียวดิ
จะปี 10 คันพังด้วยล่ะ
เอาเวลามึงไปงานมึงก็ไปได้ครั้งเดียวได้บัตรหนีมึงรถห่างมึงไปได้ไปได้มึงได้ ได้
<laughs>
เด้อ
ฟ้ารวยอยู่
เมื่อนี้รอชมคลิปชินจากเฮน่าจางข่อยพี่น้องเอ้ย คุณครูชินจากอนาจารย์ข่อยมือนี้ แล้วข่อยไปเยี่ยวแล้วข่อยปวดเยี่ยว
เจอกันครับผม ปิด EP 37นี่นะครับผม บ๊ายบาย
เซตอันนี้เป็นเซตใช่แท้พี่น้อง เซตใช่แท้ทานข้าวร่วมกัน
ไส้แท้จังไหน อันนี้บ่แม่นไส้แท้
เขาคือพากันลง TikTok เขาแท้น้องพูดแล้วน้องเปิดใจแล้วอหย่างบริบึมบัมอยู่เห็นอยู่บ่
อยู่ใส่
ใน TikTok เขาพากันเป็นอหย่างกันแบบป้าข่าวดีอหย่าง มันแมนอีหลีบ่สู บอสคือบรู้เรื่องรู้หยัง
จะเปิดใจ
ว่าเขาเปิดตัวแล้วอหย่างแบบคนอะไรเป็นคนดูเป็นล้านอ่ะ
ใน TikTok มา
บ่รู้อ่ะเห็นเขาโพสต์กันเต็มอยู่
อุ้ยเจ๊จังอ่ะ
โอเคพี่น้องเด้อขออนุญาตไปของหน้าของท่าก่อน เด้อจ้า ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยจ้าพรุ่งนี้เด็กๆเข้าซ้อมที่โรงละครจำ จะใช้วิดีโอต้องเซยผม ป้าจะกินข้าวก็ต้องถ่ายคลิป อะไรนี่นี่จะฟูบอก
เย็นตาโฟครับผมน้ำแรง
เอากินอยู่เชียวๆ โอ้ย อะไรกันมาแล้วเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเขาก็มาพูดกันอะไร
ข้าวผัดกับปลาทูครับ
จานเดี๋ยวยางออมเฮี้ยนอยู่ออมอันเปิดพ่ออยู่
แซ่บครับแซ่บแห้งครับผม
เล่นดีนะคนนี้เล่นดีนะ
ขอบคุณครับ
เล่นเสี่ยวอ๋ออะไรนี่คนนี้อะไรนี่ มีซอสปรุงรสน้ำอ้อย มีน้ำอ้อยจากกัน กะทิอะไรนะบริษัทน้ำอ้อยสด ขออนุญาตเดินท่านะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อเจอกันที่โรงละครนะครับ กับโตเกียวมิวสิก EP ที่37ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว อย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานชาวโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องดูแลกันไป 20-30 คนนะครับพี่น้องใน EP นี้มนต์รักเด้งดึงนะครับผมศิลปินรับเชิญก็เจมิ่งนะครับแล้วก็อีกหลายคนที่รอเปิดตัวพรุ่งนี้นะครับ